ปัญหาเสียงพูดไม่ชัดเจนขณะทำการบันทึกระยะไกล ไม่สามารถปรับจูนให้เข้ากับสถานการณ์ถ่ายทำที่หลากหลายได้ เสียงขาดหายเนื่องจากแบตเตอรี่หมด เสียงรบกวนรอบข้างที่ส่งผลต่อเนื้อหาการบันทึกของคุณ JBL CSSG ยี่สิบ สามารถช่วยคุณได้ วันนี้เรามีไมโครโฟน shotgun สำหรับติดหัวกล้องจากแบรนด์ JBL มานำเสนอ และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ใช้งานอย่าง Vlogger YouTuber รายการสัมภาษณ์รวมถึงกลุ่มคนสร้างงานต่างๆ เพื่อการถ่ายทอดงานกับเสียงที่มีคุณภาพ ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งาน หนึ่ง เล่มนะครับ ถุงใส่อุปกรณ์ หนึ่ง ถุง ถ่านแบตเตอรี่นะครับ อัลคาไลน์ขนาด เอ เอ หนึ่ง ก้อน สาย splitter หรือสายต่อแยกหูฟังกับไมค์หนึ่งเส้น ไมโครโฟน shotgun พร้อมด้วย windscreen ที่แถมมาให้ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานที่ตัวไมค์นะครับ เริ่มที่ปุ่ม power switch ตัวนี้นะครับสำหรับ on off ไมโครโฟน ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม high pass filter นะครับ ถ้าเลื่อนมาที่ตำแหน่งด้านล่างนะครับกรองความถี่หรือ high pass ความถี่ตั้งแต่ สองร้อย เฮิรตซ์ขึ้นไปใช้งานนะครับ ส่วนถ้าเลื่อนมาด้านบนนะครับก็จะเป็นการรับความถี่ที่ไมโครโฟนตัวนี้สามารถที่จะตอบสนองได้หรือการแฟลตนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับ gain ของไมโครโฟนให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่ถูกเชื่อมต่อนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะสวิตช์ไว้ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ดี บี นะครับ แต่หากว่าความไวในการรับเสียงของไมโครโฟนน้อยเกินไปนะครับ เราก็อาจจะสวิตช์มาที่บวก สิบ ดี บี หรือความไวในการรับเสียงมากจนเกินไปจน peak ก็อาจจะสวิตช์ลงมาที่ลบ สิบ ดี บี ตรงนี้นะครับ แอล อี ดี ด้านบนก็จะเป็น แอล อี ดี แสดงสถานะของการทำงานแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ยังเต็มอยู่นะครับ แต่ถ้าหากแบตเตอรี่ใกล้หมด หรือว่าพลังงานต่ำก็จะโชว์เป็นสีแดงนะครับ ในส่วนของช่องใส่แบตเตอรี่ เนื่องจากไมโครโฟน shotgun ตัวนี้เป็นแบบคอนเดนเซอร์ดังนั้นจึงต้องอาศัยไฟเลี้ยงในการทำงาน ซึ่งจะถูก supply โดยอัลคาไลน์ขนาด สอง เอ หรือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ดี ซี ต่อไปเป็นสายสัญญาณเสียงสำหรับเชื่อมต่อกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาพร้อมขั้วต่อ mini jack ขนาด สามจุดห้า มิล ส่วนตรงนี้นะครับเราเรียกว่า cold shoe mount มีไว้สำหรับยึดติดไมโครโฟนกับหัวกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นอกจากนี้ยังมี shock mount เพื่อช่วยลด noise จากการสั่นสะเทือนของอุปกรณ์ได้เป็นอย่างดี สุดท้ายคือ windscreen เป็นฟองน้ำสำหรับครอบหัวไมโครโฟนเพื่อป้องกันเสียงลมหรือเสียง pop noise ขั้นตอนการเชื่อมต่อไมค์เข้ากับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ โดยใช้ cold shoe mount ยึดติดกับหัวกล้อง ต่อสายไมค์เข้ากับไมค์ input ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลื่อนสวิตช์ Power On ไปที่ตำแหน่ง On เพื่อเปิดใช้งานไมโครโฟน ปรับ gain และ High Pass Filter ตามสถานการณ์การใช้งานเพื่อความเหมาะสมในการบันทึกเสียง หรือจะเป็นการเชื่อมต่อไมค์เพื่อใช้งานกับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต เพื่อเชื่อมต่อไมค์เข้ากับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต โดยการเสียบสาย splitter ด้าน Output ที่เป็นขั้วต่อแบบ ที อาร์ อาร์ เอส เข้ากับโทรศัพท์ และต่อสายไมโครโฟน shotgun เข้ากับแจ็คที่มีสัญลักษณ์รูปไมโครโฟน และเสียบสายหูฟังเข้ากับแจ็คที่มีสัญลักษณ์รูปหูฟัง เพื่อมอนิเตอร์เสียงที่บันทึกไว้จากโทรศัพท์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มหาจักรโปร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ